ก็สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็อยู่กับเกม Minecraft เหมือนเช่นเคย อันนี้จะเป็น Minecraft ที่ผมลงไป อันนี้ไม่ใช่เวอร์ชันเดิมนี่ เวอร์ชันที่ผมเล่นตอนที่ผมตัดคลิปอยู่นะ นั้นไม่ใช่เวอร์ชันนี้ อันนี้ผม เออ ถ้าทุกคนไม่เชื่อก็ดู นี่มันจะเป็นแบบนี้เลย นี่มันเป็นแบบนี้ ผมไม่รู้ว่ามันจะมีมอดแบบนี้ด้วย อันนี้ผมยังไม่ได้ลงนะนี่ มันลงให้เองเลย ตัดมาใช้ยังไง เนี่ยเนี่ยเนี่ยทุกคนมันเป็นสัตว์อะไรนี่ ทุกคนทุกคนมันเป็นสัตว์อะไรนี่ สัตว์อะไรจังสัตว์อะไรจัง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  เฮ้ยไก่งวงเหรอ อันนี้อะไรนี่ แรคคูน น่าจะใช่ แต่ผมก็ทำลายสัตว์ ในป่า jungle น่าจะมีอะไรบางอย่าง ไม่ถึงหลอดอาหารมันลดไปจัง แล้วไก่งวงมันให้อาหารกี่ อุ้ยเกือบเต็มเลย เป้าหมายของเราคือไป ฆ่า Ender Dragon ตอนนี้ผมจะจบเป็น อี พี อี พี ดีกว่า ถ้าจบยาวมันจะ คนจะดูแบบ ถึงชั่วโมงสักทีมันจะแค่ ศูนย์จุดสี่ห้า สี่สิบสามนาที ถ้าผมไปดูมาไม่รู้ว่าเชื่อหรือไม่เชื่อ ผมรู้ว่าทุกคนดูจนจบนะ อืม เจอลาวาด้วยทุกคน เอามานี่ เราตั้งถิ่นฐานไว้ที่นี่ดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปก็ฟิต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  เชี่ย ใครจะอยู่ก็อยู่ไป ผมไม่อยู่แล้ว อืม ตายคือจบ เดี๋ยว นิวเควส อะไรของมันวะ นี่ผมต้องระวังตัวไว้ด้วยนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวตัวกี้ก่อน ถ้าเราไม่กินมันก็จะตายแบบนี้แหละ เจอแล้วเจอแล้ว อันนี้เจ้าหนู แตงโมไหมเจ้าหนู อุ้ยเราได้ตัวอะไรมา ไม่รู้แต่ที่รู้มันชอบกินแตงโมมันน่าจะเป็น พี่เต้สอง เออพี่เต้สองคาบิบาร่าเปล่าวะ ไอ้เหี้ย เหี้ยคาบิบาร่า เอ้าเฮ้ย ขี่ได้แบบนี้ก็สวยดี โอเค คาบิบาร่าลูกพ่อกู ไอ้เหี้ย ข้ามน้ำข้ามทะเลได้ ไม่ธรรมดา ไหนวะ เจ้าแกะน้อยเจ้าแกะน้อยเจ้าอยู่ไหน มาเป็นเตียงให้ฉันนอนซะดีๆ เราควรฆ่าคาบิบาร่าเปล่าวะ มันดู น่ารำคาญว่ะ เอ้ยเจมส์เพื่อนผมน่าจะรู้ว่าผมเล่นเกมไหมครับก็อยู่ เออ ทุกคลิปมันก็เป็นไหมครับก็แต่นี่มันดีอยู่ ชึบ ป่านนี้คาบิบาร่าคงไม่มาหากูแล้วมั้ง กูหวังลงไปกลายเป็นศพเอ้ย เอ้ยกลายเป็นศพ แน่กู มันนี่คาบิบาร่า เคยลงถ้ำอยู่ใช่ไหม คาบิบาร่ามานี่มานี่มาคาบิบาร่าลูกพ่อ มันอยู่ตรงนั้นแหละ คอยบอกด้วยว่าตอนนี้กี่โมงแล้ว หนังสือก็กลายเป็นหนังสือแล้วมันจะให้เป็นหนังสือ โอ้ยเอ้ย ลอกอีกแล้ว วันนั้นไม่ทำอะไรเลยใช่ไหมเนี่ย ลอกอย่างเดียว อ้าว
<laughs> Yeah, boy.
อ้อ ครบแล้ว พร้อมกันเลยขนาดนี้ไปหาของกินไป รู้อยู่ว่าน่ารักแต่น่ารักกับกูไม่ได้หรอก เข้าใจไหม อาจจะเป็นบทเรียนเลยนะคาบิบาร่า ข้อหนึ่งเลยคือเราไม่ชอบแก แล้วข้าไม่รู้ว่าข้าจะเอาแกมาทำไม จำไว้เลยแค่ เลี้ยงดูเฉยอย่าคิดมากว่าเราชอบแก อย่าทำอ้อนดิ เฮ้ยเนาะ เฮ้ย เช้าแล้วเหรอ ไหน มาดิ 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 มา มาวะลา มาดิ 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 อยากตายหรือเปล่าฮะ ฮะ อยากตายเหรอ เออ แต่เมื่อกี้ผมเห็นเสือใช่ไหมทุกคน ถ้าตาผมไม่ฝาดจริงๆ มาดิ มาดิ ไอ้ไอ้เชี่ยผีเลยไอ้เชี่ยผีเลยไอ้เชี่ยผีเลยมาพร้อมกับความมั่นใจแล้ว มาเลยเอาว่าวตัวสวย ไม่ได้แดก ไอ้พี่เบา พี่เบาพี่เบา เอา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 พวกว่าตัวสวย ไม่ใช่สไปเดอร์แมน อยู่ทีมอเวนเจอร์ก็จบเอิ่มอยู่ทีมอเวนเจอร์หรือเปล่า ไอ้เชี่ยอะไรวะ เปล่าตัวสวยว้าวตัวสวย อุ้ยจริงๆนะนี่กับเบียร์บาร่าแม่งโคตรน่ารำคาญ ไม่รู้ตัวเชี่ยอะไรแต่ตายง่ายจังวะ ฟานมัน ปลากินได้ หมีเอาขนไปทำเชี่ยอะไร หมีดำหมีภูเอ้ยใช่ดิ ทำไมมา ตุ่นปากเป็ด เนื้อ เออบีเวอร์บีเวอร์บีเวอร์ เออมันอะไรที่เราเจอนี่นะมันมีหลายสายพันธุ์ อ๋อใช้ตะกายจับนึกว่าใช้เราจับ เป็ดกะเอ้ย อืมน่าสนใจดีว่ะหมูป่าแคริบเบียน ผีเสื้อหมวกแดง หนอน ปลาหมอคางดำ เฮ้ย เนื้อเองก็สวยสีสวยดีดิ กินได้นี่นะ มาหน้าต่อไป หอยอีก หมาอีกเอ้ยหมาน่าจะคือว่ะปูอีกแคป กาอีกบ้านกูยังไม่พ้นอีกกวานเรื่อยๆอีก แปงปออีกแมงปอโทษเป็ดอีก นี่ก็ไข่สวยดีว่ะ เฮ้ยพอดีเลยว่ะ กูอยู่สุรินทร์จังใหญ่เออ ที่นี่มีช้างเยอะเลย บอกไว้ไม่ได้ เนื้อก็กินได้อีกโอ้ช้างบ้านกูมันกินยังไม่ได้เลย อีเกิน แรกไม่ใช่ดิจิ้งจอกเออตัวนี้ น่าจะหิ่งห้อย ดูปลายังไม่ตายว่ะ แต่วันพีกูว่ามันก็ตายแล้วนะ หรือว่าใช่ใช่วะ ดีล่ะ ด็อกกี้ แฮมสเตอร์ มูเด้ง เอ้ย แมงกะพรุน แมงกะพรุน เสียงเลยวะ เฮ้ย ไงไมเจสเตอร์ งูสายพันธุ์อะไรดิ สายพันธุ์บ้านกูเขาเรียกว่างูจงอาง ไม่มีเชี่ยอะไรให้กินเลย รู้เปล่าว่าเป็นคนป่าทั้งทีต้องมีของกินให้กินบ้าง แบบนี้เขาเรียกว่าการเอาเปรียบนะเพื่อน เฮ้ย ไม่มีอะไรจริงๆที่จะสู้มันได้ มีอาหารอยู่ด้วย ความคุ้มค่าของอาหารด้วยนะ คาบี โอเค ข้ามรัวๆเลยนะ แกปลาหมีควายเลย โอเค นี่ทุกคน ไลออน เป็นสัตว์ที่ ฟัดอะไรใช่ได้ นี่มันตัวเชี่ยเลยวะ แมมมอส มันยังไม่ตายเหรอคาบี โอ้ย โอเคตัดต่อ แมมมอสยังไม่ตาย ไม่ใช่ มังคี ไม่มีประโยชน์ อะไรมึงปลาบึก อู้ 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 อย่ารู้ไม่จะเอาสัตว์มาทุกอย่าง เฮ้ยเฮ้ย ปลา เองไม่ใช่ดิ ปลาเหี้ยอะไรวะ ปลาเปลี่ยนระยะเออ เออแต่ตอนเปิดคลิปตอนที่มาลงแรกๆผมพูดว่าปลาเอกเกอร์ฟิต โอ้ ไม่ใช่แรคคูนไปแล้ว อะไร แมงป่อง แมงป่อง ฉลาม เหยียบตลอด ถ้า งูสเน็กเจอแล้ว เฮ้ยเมื่อกี้น่าจะเจอเสือ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่หรือเปล่า ปลา anglerfish กินได้ ทำไมถึงมันมีแค่สองสายพันธุ์วะ ในชีวิตจริงมันมีหลายสายพันธุ์ เออช่างแม่ง เฮ้ย ปลาดุก นี่จะเป็นแค่วันนี้เท่านั้นแหละ วันนี้ก็จบกัน เนาะคาบี วันนี้เราจบคลิปแค่นี้เนาะคาบี ซึ่งวันนี้ก็จะมี แค่นี้ เฮ้ยแต่สนุกนะ การศึกษาเรื่องสัตว์นะ แต่ก่อนที่จะจบคลิปทุกคน ทุกคนฝากเป็นกำลังใจให้กับคาบีด้วย เพราะว่าสักวันแล้วเนื้อมันจะอร่อย อืม เนื้ออร่อย โอ้ ก็อาจจะไม่รู้ว่าจะได้กินเนื้อคาบีจริงๆไหม งั้นก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้เท่านั้นนะครับทุกคน คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่บัวสนุก สนุกมากๆเลย แต่ตัดที่แบบสัตว์มัน ฆ่าผม เออเราคาตะข่ายได้ยังไง อืม น่าจะคาตะข่ายได้แล้วมั้ง โอเค แบบนี้ถือว่าเป็นไม่ใช่ดิเกม มอดนี้อ่ะเป็นมอดที่ เจ๊อยู่ ถ้าใครสนใจเจ๊จะเล่น จะ ลงผมจะเอาเกมที่ผมเอามาให้ทุกคน ดู นะครับทุกคน วันนี้ก็ขอลาตัวไปก่อน ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วย คลิปนี้ขอคนดูเยอะๆหน่อย คนดูผมน้อยมากเลยแต่ตอนคลิปนี้ งั้นบ๊ายบายทุกคน